Hey Lobo, I'm here. <laughs> Hey Lava, good morning. Bye. เออเออเออโอเค โอเค อ้าว ไปฉี่ใส่ของแม่ทำไมล่ะลูก โอ้ย อุ้ย ไป ลบก่อน ออกกำลังกาย เนี่ย เอ้เอ้เอ้ ไม่ต้องหวง ไรกะ What? That is low. That is low. That is low. อืม Run. อย่าโอเค ดูมา ชอบโชว์ อืมนั่น อืมพยายามหินมันก้อนใหญ่อะลูก ความพยายามของนาง <laughs> ไม่ได้ โอ้โอเค โอเค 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 not problem not problem โอเค โอเค อาทำอีก พยายามใหม่ เช้าเช้า ชอบมาเดินสวน อ่า ยังจะพยายาม โอเค not do like อะ อู้ผักโตแล้วนี่ อืม ผักกาดกำลังงาม ทีมาก <laughs> หวานที แซมใส่ผักบัวจ้ะ อ่าอ่านี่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 ดุน ไม่ค่อยขึ้นปีนี้ โอ้โอ้แล้วนี่ เดี๋ยวได้กินแล้วค่ะสลัด อืม อืม เช้าเช้าวันนี้มีหมอกนิดนิด พาน้องๆหมาออกมาเดิน เดี๋ยวรดผักก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ